มีใครเคยดูหนังเรื่องเบฟบ้างไหมคะ หนังเรื่องนี้ค่ะ มีลูกหมูน่ารักมากเป็นพระเอก แล้วเขาก็เป็นลูกหมูที่พิเศษกว่าลูกหมูตัวอื่น เพราะว่าเขาได้กลายเป็นหมูเลี้ยงแกะ ตอนปอได้ดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ปอน่าจะอยู่สักประมาณเกือบ10 ขวบ เป็นวัยที่กำลังตั้งข้อสงสัยกับสิ่งรอบตัว ปอดูหนังเรื่องนี้ตอนกำลังกินข้าวกับพี่สาวค่ะ แล้วเราก็ชมลูกหมูเบฟเนี่ยว่าน่ารักจัง พี่สาวเราก็ถามว่า แล้วนั่นกินอะไรอยู่ล่ะ เราถึงได้เพิ่งรู้ตัวว่านี่เรากำลังกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่นี่นา แต่ว่าเราก็กินจนหมดนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปอน่าจะอยู่สักป.4 หรือป.5 ค่ะ แล้วภาพความทรงจำหนึ่งที่จำได้ติดตาเลยจากชีวิตช่วงนั้นก็คือ ช่วงปลายปีประมาณสักกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ เป็นช่วงที่ลมหนาวพัดเข้ากรุงเทพ แล้วปอก็ชอบไปโรงเรียนมาก เพราะว่าจะได้ใส่เสื้อกันหนาวสีสวยๆไปโรงเรียน ตอนที่เข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า ก็จะได้เห็นเสื้อกันหนาวของเพื่อนๆหลากสีสัน ไม่ใช่แค่สีขาวขีดกรมท่าจากเครื่องแบบชุดนักเรียน ก็ถือเป็นเวลาที่สนุกสนานแล้วก็มีสีสันมากสำหรับเด็กวัยประถมอย่างเราค่ะ ตอนนี้เวลาผ่านไปก็20 กว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนแล้ว แต่ว่าคนกรุงเทพยังไม่ได้มีโอกาสสัมผัสลมหนาวเลย เราก็เฝ้ารอไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า แล้วถึงมันมา มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน เราสังเกตกันไหมคะว่าฤดูหนาวปลายปีของเราเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม กลับมีฤดูใหม่มาแทนที่ซึ่งเป็นฤดูที่ยาวนานกว่า เราเรียกมันว่าฤดูฝุ่นค่ะจำตอนเราเผชิญมลพิษฝุ่นกันเป็นครั้งแรกได้ไหมคะ น่าจะเป็นสักปี 2019 ค่ะ ชีวิตของพวกเราทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมาก เราต้องทำสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องทำ จากที่เคยได้เดินนอกบ้านสบายๆ เรากลับถูกสั่งให้ใส่หน้ากากกันฝุ่น แล้วตอนอยู่ในบ้าน คนกรุงเทพไม่ค่อยได้สัมผัสลมหนาว พอกลับมาบ้านเราก็อยากจะเปิดหน้าต่างรับลมหนาวที่มาแค่ปลายปีบ้าง แต่เรากลับถูกสั่งให้ปิดหน้าต่างประตูทุกบานอย่างมิดชิด แล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศแทนเพื่อรักษาความปลอดภัยของปอดเรา เชื่อไหมคะว่าอากาศที่ร้อนขึ้น แล้วก็มลพิษฝุ่นในอากาศ มีความเชื่อมโยงกับการผลิตเนื้อสัตว์เชิงอุตสาหกรรม อย่างที่เราอาจจะคิดไม่ถึงมาก่อนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าก่อนสัตว์เขาจะกลายมาเป็นเนื้อ บรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์สวยงามวางตามชั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เขาก็ต้องกินอาหารมาก่อนเหมือนกัน ซึ่งอาหารที่เขากินก็ต้องใช้พื้นที่การเกษตรในการปลูก แล้วมันก็ไม่ได้เป็นการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ กว่าเราจะได้เนื้อหมูมาเป็นส่วนที่เรากินได้ 1 กิโลกรัม หมู 1 ตัวอาจจะต้องกินอาหารมากถึง 6.4 กิโลกรัม ถือว่าไม่ใช่การใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าเลยจริงไหมคะ แล้วอาหารที่สัตว์กินมันมาจากไหน ก็ต้องมีการปลูกค่ะ ซึ่งในประเทศไทยวัตถุดิบหนึ่งที่นิยมใช้ผลิตอาหารเลี้ยงสัตว์ ก็คือข้าวโพด เป็นพืชที่เรารู้จักกันดีเนาะ เป็นพืชที่นิยมปลูกกันมากค่ะ ในภาคเหนือของประเทศไทยนี่แหละ แล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การผลิตเนื้อสัตว์เชิงอุตสาหกรรมในประเทศไทย ขยายตัวขึ้นอย่างมากค่ะ เพื่อตอบสนองทั้งการส่งออก แล้วก็การบริโภคในประเทศ ทำให้พื้นที่ปลูกข้าวโพดเพื่อเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทย ก็ไม่พอ ต้องมีการขยายไปปลูกในประเทศเพื่อนบ้านรอบนอกภาคเหนือด้วย เพื่อที่จะนำข้าวโพดมาป้อนอุตสาหกรรมปศุสัตว์ในประเทศไทย เมื่อเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวโพดเศษที่เหลือจากการเก็บเกี่ยวข้าวโพดจะต้องถูกเผา เพราะว่าเป็นวิธีที่ถูกและเร็วที่สุด แล้วฝุ่นที่เกิดจากการเผานี่แหละค่ะ ที่ลอยขึ้นไปในอากาศนำมาซึ่งมลพิษฝุ่นปลายปีที่คนไทยเผชิญอยู่ทุกปี โดยเฉพาะคนเหนือ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศค่ะ นอกจากนี้ค่ะแล้วยังมีเกษตรกรอีกที่กลายเป็นจำเลยถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้าย เพราะว่าเขาเป็นผู้เผา ทั้งๆที่จริงๆแล้วสาเหตุต้นตอคือการขยายตัวของอุตสาหกรรมปศุสัตว์อย่างเกินจำเป็นต่างหาก ขอถามอย่างหนึ่งสิคะ กระบวนการผลิตโปรตีนจากเนื้อสัตว์เชิงอุตสาหกรรมอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ มีใครได้ประโยชน์บ้าง เกษตรกร และผู้บริโภคอย่างเราได้ประโยชน์มากแค่ไหน ก่อนจะไปต่ออยากขอบอกก่อนเลยนะคะว่าปอไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะบอกให้ใครเลิกกินอะไรนะคะ กลับกันเลยค่ะ ผู้บริโภคอย่างเราไม่ได้เป็นคนเลือกสักหน่อยว่าอยากจะให้การผลิตเนื้อสัตว์มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกับความไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกรและมลพิษภายในอากาศมากขนาดนี้ ตรงกันข้ามเลยค่ะผู้ออกนโยบายบริษัทผลิตเนื้อสัตว์รายใหญ่ ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารรายใหญ่ภาคเอกชนรายใหญ่ต่างหากค่ะ ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทอย่างมากที่จะเปลี่ยนการผลิตโปรตีนในประเทศไทยให้มันเป็นระบบที่ยั่งยืนเป็นธรรมแล้วก็ดีต่อสุขภาพต่อของพวกเรามากกว่านี้ และสิ่งที่พวกเขาควรจะทำก็คือทำให้โปรตีนมันมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้นค่ะ ไม่ใช่ขายแต่โปรตีนจากสัตว์ แต่เสนอขายโปรตีนที่มาจากแหล่งหลากหลายมากขึ้นรวมทั้งโปรตีนจากพืชด้วยไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆที่มีโปรตีนสูง ถั่วต่างๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทุกคนต่างก็รู้จักกันอยู่แล้วก็คือเต้าหู้หลากหลายชนิดค่ะ คนไทยไม่ใช่คนที่กินเนื้อเยอะนะคะ ถ้าเกิดเราลองมานึกดูดีๆอาหารที่เราชอบกินกันตั้งแต่เด็กๆแล้วคุ้นเคยมากันตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วไม่ใช่อาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นตัวเอกของจานค่ะ อาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเพียงองค์ประกอบ มีอยู่ไม่มากค่ะเดี๋ยวปอจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะว่าอาหารที่ปอชอบกินตั้งแต่เด็กๆเป็นอะไรบ้าง นี่คือซุปขนุนแบบภาคเหนือค่ะ ตอนที่ปอเด็กๆคุณแม่จะชอบซื้อมาให้กินทุกสุดสัปดาห์แล้วปอก็ชอบมาก รับกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ผักสดหลากชนิดไม่ได้เป็นอาหารที่มีเนื้อสัตว์เลย ส่วนอีก2อย่างที่ชอบมากเหมือนกันก็คือ ส้มตำกับซุปหน่อไม้ค่ะ แล้วตอนนี้ทุกครั้งเวลากลับไปบ้านคุณแม่ก็จะต้องหาทั้ง3เมนูนี้มาให้เรากินตลอด กลับกันค่ะอาหารที่เน้นเนื้อสัตว์มากๆไม่ว่าจะเป็นสเต็ก แฮมเบอร์เกอร์หรือว่าอาหารเช้าแบบ English breakfast อาหารเหล่านี้ เป็นอาหารที่เราได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตก ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นอาหารเหล่านี้แหละที่ หารับประทานได้ง่ายมากๆมีขายอยู่ทั่วไป สะดวก แล้วก็ยังมีการโฆษณา อีกต่างหาก ทำให้เราเห็นว่า อาหารจำพวกนี้แหละเป็นอาหารที่น่ากิน กลายเป็นว่าพวกเราถูกผลักให้ออกจาก อาหารวิถีการบริโภคแบบดั้งเดิมที่มีพืชผักมากดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมของเราอยู่แล้ว เราถูกผลักให้ออกห่างจากวิธีการบริโภคอย่างนี้ออกไปเรื่อยๆถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีทางเลือกที่มันหลากหลายกว่านี้ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเวลาเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะได้เห็น option ของโปรตีนที่มาจากทั้งสัตว์จากทั้งพืช ในราคาที่พอๆกัน แล้วจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าตอนที่เราไปร้านอาหาร จะมีเมนูให้เราเลือกหลากหลาย มีเมนูที่ทำจากพืชที่ทั้งอร่อย แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ผู้บริโภคอย่างเราจะได้กลับไปรับอาหารแบบดั้งเดิมที่ดีต่อโลกเราและดีต่อสุขภาพเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ต้องรอผู้เขียนนโยบาย หรือว่ารอให้บริษัทใหญ่ ๆ ปรับตัวนะคะ พวกเราทุกคนในที่นี้ค่ะ มีพลังในการส่งเสียง ส่งสัญญาณถึงนักเขียนนโยบายแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ได้ค่ะ ว่าเราอยากจะได้อาหารที่ไม่เชื่อมโยงกับความไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกร เราไม่อยากได้อาหารที่เชื่อมโยงกับมลพิษทางอากาศ แต่สิ่งที่เราอยากได้คืออาหารที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ดีต่อสุขภาพผู้บริโภค และไม่เชื่อมโยงกับฝุ่นมลพิษในอากาศ อย่างหนึ่งที่ทำได้เลยค่ะ คือเลือกอาหารหรือเลือกการใช้ชีวิตแบบ flexitarian หมายความว่าการเลือกกินแบบยืดหยุ่น ลดเนื้อเมื่อเลือกได้ ไม่ต้องทุกวัน ไม่ต้องทุกมื้อก็ได้ค่ะ แค่ทำเท่าที่เราทำไหว หรือถ้าเกิดอยากทำไปอีกขั้น ลองส่งข้อความเขียนอีเมล หรือว่าเขียนคอมเมนต์บนโซเชียลมีเดียของบริษัทร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราเป็นลูกค้าอยู่ค่ะ แล้วบอกเขาว่าเราอยากได้อาหารแบบไหน บอกเขาว่าเราไม่อยากได้อาหารที่เชื่อมโยงกับความไม่เป็นธรรมต่อเกษตรกร อากาศที่ร้อนขึ้นและมลพิษในอากาศ แต่สิ่งที่เราอยากได้คืออาหารที่เป็นธรรมกับทุกคน และดีต่ออนาคตของเรา ปอมีหลานชายตัวเล็กๆคนหนึ่งค่ะ เพิ่งจะเข้าชั้นประถมไปเมื่อไม่นานนี้เอง แล้วปอก็อยากจะให้เขาได้มีโอกาสใส่เสื้อกันหนาวไปโรงเรียนตอนปลายปี เหมือนอย่างที่ปอทำ ไม่ใช่ใส่หน้ากากกันฝุ่นตอนเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า ปอก็อยากจะได้กลับไปเปิดหน้าต่าง รับลมหนาวปลายปีที่หาไม่ค่อยจะได้บ้าง ทั้งนี้จะต้องปิดประตูหน้าต่างทุกบาน แล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศแทน เรายังมีเวลาค่ะ ถ้าเกิดเราช่วยกัน เราสามารถเขียนอนาคตที่เราอยากเห็นด้วยกันได้นะคะ